Peace up, A-Town down. Yeah, yeah. Okay, okay. Usher, usher, usher. Let's go.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจินนี่ค่ะ
ซองครับ
ค่ะ เจอกันอีกแล้ว
สำหรับครั้งนี้นะครับซองก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปทัวร์ที่ประเทศยุโรปกันนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราไปกี่ประเทศนะครับน้อง
ใช่ ครั้งนี้นะคะเราไปถึง 4 ประเทศเลยพี่ซองทราบไหมว่าประเทศอะไรบ้าง
กี่ประเทศอะไรบ้างเดี๋ยวขอนึกก่อนนะอ๋อเราไปที่ฝรั่งเศส
ถูกต้อง
แล้วก็ออสเตรีย
ถูกต้อง
ออสเตรีย แล้วก็ออสเตรีย
ไม่ใช่ค่ะ ครั้งนี้นะคะเราไปฝรั่งเศส ออสเตรีย เยอรมัน และสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อ เราไปที่ไหนนะครับขออีกทีหนึ่ง
ฝรั่งเศส เยอรมัน ออสเตรีย แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อเราไปฝั่งยุโรปนั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งนี้พวกเราจะไปที่ฝรั่งเศส
ใช่
ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันนะครับ
รับรองนะคะว่าครั้งนี้สนุกแน่นอน
ครับว่าแล้วเราจะทำอะไรกันดีครับน้องจินนี่
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องเข้าไปข้างใน
งั้นเราคงต้องไปกันแล้วครับไป
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางผ่านการตรวจคนเข้า
ค่ะ ใช่แต่ตอนนี้เรายังอยู่สุวรรณภูมิกันอยู่นะคะกำลังตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ออกนอกประเทศอยู่นะครับ ออกนอกประเทศครับออกนอกประเทศไม่ใช่เข้าเมือง
ตรวจคนออกเมืองค่ะ
ออกเมืองครับ
ตอนนี้ก็ตรวจผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะ
เราก็มาเดินทางไปที่เครื่องบินนะครับ
ใช่
มา เราก็ไปเจอกันอีกทีในเครื่องบินกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ บนเครื่องเลยนะคะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางไปสู่โคลัมโบนะครับ ซึ่งเราต้องไปเปลี่ยน flight เครื่องบินที่นั่นนะครับ เพื่อที่เราจะเดินทางไปสู่ยุโรปนะครับ ซึ่งตอนนี้ซองก็นั่งอยู่ก็มีหน้าจอทีวีนะครับ ดูสิครับนี่ก็จะเป็นหน้าจอที่มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เรานั่งเล่นฆ่าเวลานะครับ ส่วนจินนี่นั้นนั่งอยู่ตรงนู้นครับ ตรงนู้น ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่สนามบินโคลัมโบกันนะครับ ครับ
ค่ะขณะนี้เราก็อยู่ที่สนามบินศรีลังกาแล้วนะคะ
ไม่ใช่ครับสนามบินโคลัมโบครับ
โคลัมโบก็โคลัมโบ
ครับก็ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนเครื่องนะครับ เพื่อจะไป
ใช่
ยุโรปนะครับ
ใช่ก็คือตอนนี้เรายังไม่ถึงยุโรปนะคะ เรากำลังเดินทางต่อค่ะ ซึ่งจะเดินทางนานหน่อยนะคะในครั้งนี้ เราก็มารอดูกันนะคะ
ครับ อ้าว
สวัสดีค่ะ
วันนี้
ตอนนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ที่สนามบิน
โคลัมโบ
โคลัมโบค่ะ ถูกต้อง แล้วก็เวลานี้นะคะ ถ้าเป็นที่นี่ตอนนี้ก็จะประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาที แต่ถ้าเป็นที่ไทยตอนนี้ก็เที่ยงคืน 15 นาทีแล้วนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้รู้สึกง่วงมากเลยนะคะ ไม่เชื่อถามผู้ร่วมเดินทางคนนี้ได้ค่ะ ชาชาง่วงไหมคะ ง่วงไหมคะ ง่วงค่ะ
อืมค่ะ
พี่จินนี่ก็ง่วงนะคะ
ครับก็
อ่ะ แล้วพี่ซองมากนะคะ
เครื่องบินของเรานะครับ ก็จะออกเวลาตีหนึ่งของที่นี่นะครับ ซึ่งเวลาตีหนึ่งของที่นี่ถ้าเกิดเทียบกับประเทศไทยก็จะเป็นเวลาตีสองนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นี่เที่ยงคืนนะครับ เราต้องนั่งรออีก2 ชั่วโมงนะครับ
อือหือ
คือสนับสนุนอีกด้านหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
ตัวป่วนมากกว่านะคะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนเครื่องบิน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนเครื่องบินนะครับไป
ถ่ายคณะด้วยนู่นกำลังเล่นอะไรกันอยู่ ถ่ายวิดีโอ
แล้วผู้ร่วมเดินทางสองท่านนี้นั่งทำอะไรอยู่คะ อ่ะ แล้วก็ซูมเข้าไป อื้อหือกำลังเมามัน เอาละค่ะ พี่ซองต่อค่ะ ไว้เจอกัน ตอนอยู่บนเครื่องบินนะคะ
ไว้เจอกันตอนอยู่เครื่องบินครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว อีกสักประมาณชั่วโมง ก็อากาศก็หนาวมาก ถึงขนาดต้องห่มผ้า ก็เอาไว้เจอกันข้างล่างนะคะ
คร
ค่ะตอนนี้
ั บ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับแฟรงก์
ใช่ ที่นี่ก็เป็นสถานที่เที่ยวแรกเลยนะคะ
ก็เป็นจัตุรัสใจกลางเมืองเลยครับ ก็แฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นเมืองที่อยู่ในประเทศของเยอรมันเนาะ
ใช่นี่
ครับ
สวยนะ สวยมากเลยที่นี่
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงจัตุรัสกันดีกว่า ครับตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในของอิสตอแล้วนะครับ ก็จะเป็น
ไม่ไหวแล้วหนาวเลย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อิสตอแล้วนะครับเขาก็ให้เวลาเราอิสระนะครับ ให้เราเดินเล่นไปทั่วนะครับไปเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เป็นทริปที่2แล้วใช่ไหมเอ๊ะหรือทริปสุดท้ายไม่แน่ใจ เดี๋ยวก็จะกลับโรงแรมแล้วเร็วๆนี้นะคะ นี่ค่ะ คนนี้จุดเด่นของงานค่ะ คนนี้ค่ะ มองกล้องหน่อยช้า
ขอบอกนะครับว่าตอนนี้ตกเย็นแล้วนะครับ อากาศหนาวมาก หนาวจริงๆนะฮะ
ใช่ ทีนี้ก็ลืมใส่รองจอนที่กางเกงด้วยนะคะ ก็เลยเกือบจะเดินไม่ไหวเนาะ
ก็แถวนี้นะครับก็จะมีแมคโดนัลด์เบอร์เกอร์คิงแล้วก็มีโรงเบียร์เก่าที่อายุ
ใช่
400 ปีแล้วเนาะ
ก็เวลานี้ประมาณ5 โมงเย็นแล้วของที่นี่นะคะแต่เป็นเวลา5 ทุ่มของเมืองไทยนะคะ ก็อาจจะง่วงนิดนึง บายค่ะ